สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านอยู่กับผมอาฮายสายฮาแต่ไม่ฮาเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง <coughs> วันนี้นะครับเราก็อยู่กับ รถ ติดแก๊สตัวคันเดิมนะครับ ฟอร์จูนเนอร์ สองจุดเจ็ด นะครับผมเครื่องเบนซิน วันนี้เราก็ มีอุปกรณ์ใหม่นะครับ จะมาติดตั้งนะครับผม เป็น เป็นฝาหม้อน้ำนะครับ เป็นฝาหม้อน้ำที่มี ที่มีเกจวัดความร้อนอยู่ในตัวนะครับ เราจะมาทำการ ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับผม เพื่อที่จะดู อุณหภูมินะครับเพราะ ในรถก็ ก็มีเหมือนกันครับแต่ดูสองอย่างนะครับ ก่อนไปรับชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันครับ รถคันนี้ก็ ไปติดแก๊สมานะครับ ปัญหานะครับที่เจอก็คือหลังจากติดแก๊สมาครับ คือ น้ำในหม้อน้ำยุบนะครับหาย นี่ครับเดี๋ยวลองเติมดูว่าหายเยอะไหมนะครับ นี่ครับ หายเยอะพอสมควรนะครับต้องเติมทุกวันนะครับก่อนขับ ต้องเปิดฝาดูนะครับ <coughs> ก็ยังหาจุดรั่วไม่เจอนะครับ ว่าไม่รู้รั่วตรงไหนนะครับรถเพิ่งไปติดแก๊สมานะครับ ถ้าหาไม่เจออาจจะต้องเข้าไปที่ร้านแก๊สนะครับเพื่อที่จะให้เขาดูจุดจุด จุดที่ จะเชื่อมที่ต่อน้ำเข้ามาหาหม้อต้มครับ นี่ครับมันมันมีจุดข้างล่างไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ อาจจะต้องเข้าไปเช็คนะครับเพราะว่าน้ำหายนะครับผม แต่วันนี้นะครับเราจะมา เปลี่ยนครับ ฝาหม้อน้ำครับ อันนี้ของเดิมก็ค่อนข้างจะเก่าแล้วนะครับ สปริงก็จะไม่ค่อยดีแล้วนะครับ เดี๋ยวทำการเปลี่ยนนะครับตัวนี้เป็น สปริง ยังดีอยู่นะครับ ทำการเปลี่ยนเลยครับ ก็ใส่เข้าไปที่เดิมนะครับ นะครับ กดลงกดลงนิดนึงนะครับ กดลงแล้วก็บิด โอเค ใส่ได้พอดีนะครับ ก็ดูจากเนี่ยครับ ศูนย์จุดเก้า นะครับ ก็ เอาตามเบอร์เดิมมันนะครับ เนี่ย ศูนย์จุดเก้า นะครับ ตัวนี้นะ ศูนย์จุดเก้า อันนี้ก็ เป็น ศูนย์จุดเก้า นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ลอง เดี๋ยวจะลอง จะลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ ให้ความร้อนมันขึ้นนะครับ เราจะมาดูกันว่าความร้อนมันขึ้นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะทำการสตาร์ทเครื่องดูนะครับผม อ่า สตาร์ทแล้วครับผม เดี๋ยวก็รอดูนะครับ รอให้ความร้อนมันขึ้นนะครับผม ความร้อนยังไม่ขึ้นนะครับผม เดี๋ยวลองต้องลองสตาร์ททิ้งสักพักหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวไปดูความร้อนที่หน้าเครื่องนะครับ ว่าขึ้นหรือเปล่าครับ ความร้อนตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับผม คงต้องสตาร์ททิ้งสักพักหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ความร้อน ตัวนี้ก็เริ่มขยับขึ้นนิดนึงแล้วนะครับผม อ่า ตอนนี้ความร้อนก็เริ่มขยับขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วนะครับผม ปกตินะครับความร้อน ที่ดูจากตรงนี้นะครับ เราขับ มันก็จะขึ้นอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าปกตินะครับ ครึ่งหนึ่ง แต่ทีนี้ น้ำมันหายนะครับ อุณหภูมิมันก็ ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะ ตัวนี้มันยังจะโอเคอยู่หรือเปล่าครับ ก็เลยลองติดตัวข้างหน้าเพิ่มดูอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ และอีกอย่างก็คือฝาหม้อน้ำตัวเก่ามันก็ดูเหมือน จะไม่ค่อยดีแล้วนะครับ มีคราบสนงคราบสนิมนิดๆหน่อยๆ ก็เลยลองเปลี่ยนดูเลยครับ เริ่มขยับขึ้นอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู ข้างหน้าบ้างนะครับว่า ขยับขึ้นหรือยังครับผม เดี๋ยวเรามาดูจอข้างหน้านะครับ ขยับอยู่ที่สี่สิบนะครับผม สี่สิบนะครับ นี่ครับ ข้างหน้าก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคงต้องสตาร์ททิ้งไว้สักพักนึงนะครับ ให้ความร้อนมันขึ้นครับผม